ข้ามาร่วมง,งานกับณสถานที่นี้ขอรัตนณากร,รมีสมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า28พระอ,องค์ ดุบาอาจารย์ที่มีพระนามว่าเท้ามหาพมธาดาขอได้โปรดรับไว้เพื่อความสุขเพื่อความเจริญแกบบ่พวกข้าพเจ้าในงานมงคลเปิดกิจการเปิดทำเลเงินเปิดทำเลทองขอเชิญทุกคนนะครับเดี๋ยวตนนาตาดุบา าพิบุตรสังคาซาโอโรชยามะสาพุโรทเตย์พิบุตรสังโฆอิมานิครัสวัสดีค่ะน้ำแข็งซีโอแบรนด์เอสทีสค่ะวันนี้เราจัดงานพิธีบวงสวงเป็นยังไงบ้างคะก็วันนี้มีญาติและก็แขกผู้ใหญ่มาร่วมงานกันเยอะแยะเลยค่ะ น,นี้เป็นถือว่าเป็นเรื่องดีเปิดตึกครั้งแรกคุณอาเรียนยนะคะค่ะวันนี้เราทําพิธีวงสวงกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีะวันแกรนโอเปนนิ่งอีกทีตอนประมาณกลางเดือนนี้ค่ะรายละเอียดในการจัดงานในวันนี้มีอะไรบ้างคะวันนี้เราก็มีอัญเชิญพระพรหมนะคะแล้วก็มีการจัดพิธีวงสวงแล้วก็มีทาบุญค่ะีวมนนงานนงาน ใช่ค่ะเราก็จะมีมิ팅เล็กๆน้อยๆนะคะเป็นการทานอาหารตอนเย็นเป็นการทานอาหารตอนกลางวันเป็นการทานอาหารตอนกลางวันนะคะที่บริษค่ะอยากให้พูดรายละเอียดหน่อยว่าเออบริษัทเราทำอะไรยังไงบ้างคะค่ะบริษัทของเรานะคะเป็นบริษัทเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางค่ะเป็นบำรุงผิวหน้าค่ะตอนนี้ก็วางจัดจำหน่ายอยู่ที่โมเดิร์นเทรดนะคะก็จะมีสยามพารากอนเอ็มโพเรียมเอ็มพอเทียเซ็นทรัลและก็เดอะมอลล์ค่ะ แล้วเราจะเปิดเป็นทางการเมื่อไหร่คะเราคาดว่าจะเปิดเป็นทางการตอนออประมาณสิ้นเดือนนี้ค่ะอยากให้พูดถึงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะลูกค้าหรืออะไรที่ในอนาคตหรือพูดเชิญชวนอะไรพูดมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพูดที่มันเยอะกว่านี้แบบครั้งแรกอ่ะโอเคบริษัทเอสทีนะคะเป็นอะไรในยังไงเนี่ยโอเคห้าสี่สามสองหนึค่ะบริษัทเอสทีของเรานะคะเป็นแบรนด์เครื่องสำอางค่ะเป็นแบรนด์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าค่ะ ก็ตอนนี้นะคะก็วางจัดจำหน่ายอยู่ที่ Modern Trade ค่ะแล้วก็เ,ออเราอะมีระบบตัวแทนจำหน่ายด้วยค่ะถ้าใครสนใจอยากจะไปเป็นตัวแทนจำหน่ายของเราสามารถมาเป็นตัวแทนจำหน่ายของเราได้ค่ะเป็นตัวแทนของเราไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะสมัครฟรีค่ะแล้วก็สามารถมาทำงานกับเราได้เลยค่ะอยากฝากอะไรนิดนึงค่ะ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่มาในงานบวงสวงของเราวันนี้แล้วก็เราคาดว่าเราจะได้พบกันอีกทีวันที่เปิดตัวนะคะยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ okay, ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ